สวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องศรีจันทร์family is my life นะครับ วันนี้วันหยุดครับวันเสาร์ที่สามเนาะก็เลยพา ทุกท่านนะครับมาลองเช็คหมายตกปลาที่คลองรังสิตนะครับ ซึ่งคลองนี้เราก็ไม่ได้เข้ามาโอ้น่าเป็นปีแล้วแหละนะครับตั้งแต่ ช่วงกลางปีที่แล้วเนาะนะครับแล้วก็เงียบหายไปเลยนะครับวันนี้ว่างครับเดี๋ยวลองมา เช็คหมายคลองรังสิตดีกว่านะครับก็มีสาย ครับข่าวจากน้าๆว่าปลาที่คลองรังสิตปลานิลก็ มีกินบ้างครับนะ วันนี้เราก็เลยมาลองกันนะครับหมายตรงนี้นะครับเป็นหมาย ม.อีสเทิร์นนะครับด้านหลังเราตรงนี้ก็เป็นสะพานนะครับสะพานที่จะข้ามไปมอเนาะนะครับ เมื่อเช้าขับมาก็ประมาณแปดโมงครึ่งแล้วก็มีนานากันนั่ง ตกปลากันอยู่ครับมีฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับมีตกกันเป็นแถวเลยนะครับ หาที่ลงไม่ได้นะครับเจอ ตรงจุดนี้ครับพอมีร่มไม้แล้วก็มีที่ว่างอยู่นะครับ เราก็เลยได้ลงนะครับตรงใต้ต้นไม้แต่เป็นร่มดีนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันดูดีกว่าครับว่าวันนี้จะมีปลาให้ท่านผู้ชมได้ดูหรือเปล่านะครับแล้วก็เป็นปลาอะไรนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาตามกันดูครับว่าปลานิลปลานิลนะครับที่คลองรังสิตจะมีตัวขนาดไหนนะครับผมพร้อมแล้วไปชมกันครับ มาลุ้นกันครับปลาอะไรครับ ดึงสองรอบแล้ว แต่ดึงไม่แรงนะครับ ปลาตะเพียนขาวครับแต้มแรกครับวันนี้ หนึ่งแต้มครับท่านผู้ชม เก็บไว้ก่อนครับประมาณ ยังไม่เจอปลานิลนะครับวันนี้ เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ คัน อุ้ย ปลาอะไร ปลาอะไรมาลุ้นกันครับ แต้มสองนะครับวันนี้ นี่ครับปลานิล ปลานิลคลองคลองรังสิตครับ นี่มาแล้ว ตัวสัก สามนิ้วนะครับนี่ ตัวสามนิ้วครับมาอีกแล้วแต้มสอง นี่ครับ นี่โอเคครับเก็บไว้ก่อนครับ ปลานิลแน่ๆครับตัวนี้ อ่า อ่าปลานิลจริงด้วย นี่ แวบ มีแต่ไซส์นี้ครับปลานิลที่นี่
แล้วทำไมตัวเล็กจัง
ตัวเล็ก ปลานิลที่นี่หมายปลานิลที่นี่ตัวเล็กนะ ดู
ของรังสิต
ใช่
มีก๋วยเตี๋ยวเรือด้วย
เหยื่อหมด โอเคมา
เราต้องมานั่งดูลูกบอส
อ๋อ ลูกออด
อ๋อนี่ไง
ไหน
นี่ แล้วตรงนี้ก็มีลูกบอสที่เป็น
อืม อ่ะหมุนอันนี้หน่อยสิ หมุนขึ้นมา อืม ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ตอนนี้เราก็ตกปลามาได้สักประมาณชั่วโมงนิดๆแล้วครับท่านผู้ชมครับก็ มีปลานะครับมีปลากินกินมาเรื่อยๆเลยนะครับก็เป็น ที่เราได้ก็จะเป็นพวกปลานิลเนาะตัวมันเนี่ยปลานิลนะครับสองตัวแล้วก็มีปลาตะเพียนมาตัวหนึ่งนะครับ ส่วนน้าข้างเขาก็ได้เป็นปลานิลเหมือนกันนะครับ เนี่ยที่อยู่ตรงคอสะพานนะก็จะมีน้านั่งตกอยู่นะครับ ส่วนน้าที่ถัดไปเนี่ยเมื่อกี้เห็นได้ปลาดุกมาตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับความยาวเนาะประมาณนี้แหละ ตัวใหญ่เหมือนกันครับมีปลาดุก มากินเบ็ดด้วยนะครับก็ ถือว่าวันนี้นะครับที่คลองรังสิตนะครับก็มีปลานะครับแต่ว่า ก็ยังไม่เจอไซส์ใหญ่นะครับไซส์ประมาณสักสี่นิ้วหรือห้านิ้วอะยังไม่เจอนะครับ ก็เดี๋ยวก็เราก็จะนั่ง ต่อไปนะครับเพื่อ มาลุ้นดูนะครับว่าจะมีปลานิลไซส์ใหญ่ๆนะครับไซส์ big ๆนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูหรือเปล่านะครับสำหรับคลองรังสิตวันนี้ครับมออีเทิล ไปครับ
ดูกาเพื่อนมือขึ้น
อ๋อกิ้งก่าครับเมื่อกี้ โอเคโอ้เหยื่อหมด
เอ๊ะอันไหนอะ ฟ้าไหนอะ
นี่อันกลางหรือเปล่าอ่านั่นแหละเอาเลย หมุนเบาๆเบาๆช้า
เมื่อกี้ ป้าเมื่อกี้ลอกมันไปเร็วโห
ๆฮะ ใช่ ปลานิลแน่ๆเลย ใช่ไหม
ชัดมาก
โอ้ เฮ้ยตัวใหญ่ ว้าวยกขึ้นไปทางนู้นยกยกขึ้นไปทางนู้น ยกขึ้นไปยกขึ้นไป โอ้ สวยงามตัวนี้ ตัวใหญ่
มาก
ใช่
เพิ่งแปดขวบเองยังยกไม่ได้เลย
อ๋อ โอเคเลยมาอีกแล้วหนึ่งแต้ม เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วครับ
ดูปลานะ
ครับ
โอ้ย โนตันดึงไม่ทัน
ใช่ เวตันอยู่ข้างบนไงครับ
ปลาอะไรเนี่ย
ปลานิล
ปลานิลแต่
ปลานิลอีกแล้ว อย่าไปทางนั้นไปทางนี้
ก็จะโต โลเกตมันทิ่ม
ครับ
เมื่อกี้โนตันสัมผัสเดียว
นี่
เฮ้ย
ใช่กินทีเดียวสองอันเลย ใช่ไหม ปิดหน้าลอกหน่อยสิ <laughs> อุ้ยปลากระโดดเลย ดึงซะแรงเชียว
ปลาดึงอีกคันนึง
เอาขึ้นมา
คันเนี้ย ปลาดึงเร็ว
ไหนมันยังไม่กระดกเลย
เมื่อกี้
นี่มาอีกแล้วคันนึง กินติดต่อกันเลยครับสองคันติดติด โอ้
กระดิ่งเกือบตกน้ำ
สองคันติดติดท่านผู้ชมนี่ไซส์นี้ทั้งนั้นเลย
โอ้โหตอนนี้มันกำลังดึงนิวตันอยู่
นะ อือหือสองคันติดติด
อ่ะ มันเกือบตรง
ครับ
ตกน้ำ
ครับ อื้อหือ
มันจะติดนะแต่ไม่ติด
ติด ติดอะไร
ติดปลา
นะ ไหนไม่ติดนะ
อ้าว
นะ
กินด้วย
ไม่เป็นไรครับ ปลาน้อยกินตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ครับเนี่ย ปล่อยไปก่อน
เย่ได้แล้ว
กระดิ่งไม่ดัง
กระดิ่งไม่ดัง
ใช่
แต่ตอนโนตันดึงอ่ะปลามันกิน
มีปลาได้ไงเนี่ย
ปลานิล
เอาขึ้น เอาขึ้นมาทางนี้ลงเดี๋ยวมันตกน้ำ
เอาใส่ไว้ตรงถังก่อนดีกว่า
สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงสามสิบนาทีแล้วนะครับ เราก็ตกปลามาประมาณเก้าโมงเนาะนะครับสำหรับไม้หน้าม.อีสเทิร์นนะครับ ก็ถือว่ากินดีนะครับวันนี้ปลากินเรื่อยๆครับไม่เหงาด้วยนะครับลงไปก็ บางทีก็กินเลยก็มีนะครับหรือว่ารอสักยี่สิบนาทีกินก็มีนะครับสำหรับ หมายที่นี่นะครับแล้วก็น้องๆที่ตั้งอยู่ด้านหลังเราครับตรงคอสะพานก็ไปแล้วนะครับก็จะเหลือแต่นานาที่นั่งอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะแต่ว่าเลยไปอีกก็มีเต็มเลยนะครับท่านผู้ชมครับ คนตกปลาเยอะมากเลยครับวันนี้คลองรังสิตนะครับปลานิลก็ถือว่า ไซส์ ประมาณสักสามนิ้วครับไซส์ทอดนะครับ ไซส์แดด นะครับ เราก็ได้ มาหลายตัวอยู่นะครับก็ยังไม่เจอไซส์ใหญ่ๆนะครับไซส์ big big size ใหญ่ๆยังไม่เจอนะครับสำหรับ วันนี้เนาะก็เดี๋ยวจะนั่งอีกสักแป๊บนึงครับเผื่อมีอะไร เพิ่มเติมมาให้ถ่ายให้ให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกรอบนึงครับผม โอเคครับไปชมกันต่อครับ ตอนนี้ก็ เที่ยงแล้วครับท่านผู้ชมครับ ตกปลามาก็ตั้งแต่เก้าโมงเนาะ ก็ถือว่ากินดีนะครับแต่ว่ายังไม่เจอปลานิลใหญ่เหมือนที่เราตามหานะครับแต่มีน้าด้วยครับด้านหลังอีกคนนึงครับ ได้ปลานิลมาตัวใหญ่เมื่อกี้ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็แกก็ได้ปลาดุกอีกตัวหนึ่งด้วยนะปลาดุกปลาดุกใหญ่นะครับ ก็ตกปลามาก็สักสามชั่วโมงแล้วนะครับก็ได้พอสมควรอยู่ครับท่านผู้ชมครับถือว่าไม่แห้วนะครับสำหรับหมายนี้เนาะคลอง รังสิตนะครับหน้าม.อีสเทิร์นนะครับสำหรับที่นี่ปลามีเรื่อยๆครับสำหรับปลาที่นี่นะเป็นปลานิลแต่ว่าตัวไม่ใหญ่ นะครับส่วนมากจะเป็นปลานิลปลานิลแต่เพียนก็มีน้อยครับเจอวันนี้สองตัวเอง ส่วนมากก็ปลา ปลานิลทั้งนั้นเลยแต่ว่าตัวไม่ใหญ่นะครับ ผมว่าน่าจะมีปลาใหญ่นะ แต่ว่าอาจจะกินแบบห่างๆหรือไม่ก็ บ่ายๆหรือเปล่านะครับเดี๋ยว คอยดูแล้วครับแต่ว่า วันนี้เหยื่อเราก็หมดแล้วนะครับเอามาถุงหนึ่งเนาะก็ตก เหยื่อซื้อตาม ร้านค้าทั่วไปนะเป็นเหยื่อสำเร็จรูปเนาะถุงละสิบบาทนะครับก็มาตก มาลองเทสที่คลองนี้ดูนะครับก็ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับวันนี้มีปลา เข้ามานะครับแต่ว่าตัวไม่ใหญ่แค่นั้นเองนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพวกเราด้วยนะครับผม แล้วเจอกัน อี พี หน้านะครับว่าจะไปทำอะไรที่ไหนให้ท่านผู้ชมได้ดูฝากติดตามกันด้วยนะครับผม See you บ๊ายบาย ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูผลงานของวันนี้นะครับ ตกเก้าโมงถึง เที่ยงนะครับ ไปไปดูผลงานกัน เชือกขาเด็ก
โอ้ยกลัว
นี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัวครับท่านผู้ชมครับนี่ แปดตัว มีตะเพียนน้อยตัวหนึ่งนะครับนี่นอกนั้นก็ปลานิลล้วนๆเลยนะครับนี่แต่ตัวไม่ใหญ่แค่นั้นเองนี่ครับ โอ เคก็ได้พอประมาณครับวันนี้นะครับ ประมาณครับ กินดีครับส่วนมากมีแต่ไซส์ประมาณนี้ทั้งนั้นเลยครับ นี่ ก็ถือว่าไม่แห้วครับอันนี้เหยื่อ ถุงหนึ่งนะครับนี่ประมาณนี้ โอเคครับ